สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวรัชนีกรมุลเลิศค่ะ
สวัสดีค่ะดิฉันนางสาวอัศราพัฒน์ปอดโคกสูงค่ะ
ตอนนี้พวกเราอยู่ที่ฟาร์มมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีสุรนารีค่ะ
ค่ะ วันนี้พวกเราจะพามาดูผลิตภัณฑ์ใหม่ของทางฟาร์มนะคะ นั่นก็คือโยเกิร์ตค่ะ
ใช่ค่ะ งั้นเราไปดูขั้นตอนการทำเลยดีกว่า ไป ก็ตอนนี้นะคะพวกเราอยู่ที่สถานที่ผลิต โยเกิร์ตใช่ไหมคะเอ
โยเกิร์ตนะคะ
ก็เดี๋ยวเราจะพาไปดูขั้นตอนการทำโยเกิร์ตข้างในค่ะ ตามมาเลยค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็เข้าสู่ขั้นตอนการผลิตทำผลิตภัณฑ์โยเกิร์ตนะคะ ตอนนี้ก็จะให้ผู้เชี่ยวชาญเป็นผู้สอนขั้นตอนการทำค่ะ
ค่ะในส่วนของวัตถุดิบที่ใช้ในการเตรียมโยเกิร์ตนะคะ ก็จะมีนมพาสเจอไรซ์ที่ทำการอุ่นขึ้นมาที่ 50 องศาเซลเซียสแล้วนะคะ แล้วก็จะมีเชื้อโยเกิร์ตนะคะ ตอนนี้เราได้ทำการละลายเชื้อเรียบร้อยแล้วนะคะ ตอนนี้เราจะต้องเติมเชื้อโยเกิร์ตเข้าไปในส่วนผสมที่เป็นนมพาสเจอไรซ์ที่อุ่นแล้ว ที่ผมมาพูดผสม นะคะ เราจะต้องคนส่วนผสมให้เข้ากัน ตอนนี้ในส่วนของนมพาสที่ทำการอุ่นนะคะ จะลดอุณหภูมิให้เหลืออยู่ประมาณ 43 องศาเซลเซียสนะคะ เราจะใช้เทอร์โมมิเตอร์ในการวัด ตอนนี้ขึ้นอยู่ที่ประมาณ 43 นะคะ อันนี้ก็ถือว่าส่วนผสมเราใช้ได้แล้ว คราวนี้เราจะต้องเตรียมการบรรจุใส่ถ้วย อันนี้จะเป็นตู้บ่มโยเกิร์ตนะคะ เราจะตั้งอุณหภูมิการบ่มไว้ที่ 43 องศาเซลเซียสอยู่ เราจะตั้งค่าไว้ที่ 43 องศาเซลเซียสนะคะ ตู้บ่มข้างในก็จะร้อนๆ
เมื่อทำการบ่มเสร็จแล้วนะคะ จากนี้ก็จะออกมาเป็นรูปแบบผลิตภัณฑ์ หน้าตาก็จะเป็นอย่างนี้ค่ะ กว่าจะได้โยเกิร์ตแต่ละถ้วยอ่ะทำมีหลายขั้นตอนมากเลยเนาะเอ๊ะ
ค่ะ ขอบคุณที่ติดตามชมข่าวเกษตรในวันนี้นะคะ
ขอบคุณค่ะ